เทคนิคการคัดลอกข้อความตรงกลางใน Excel ทำยังไงนะครับ สมมุติผมต้องการรหัสสินค้านะครับตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับ โดยไม่เอาต้นกับท้ายทำยังไงนะครับ ก็ถ้ามานั่งพิมพ์ทีละตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าข้อมูลเยอะมากๆเนี่ยไม่ไหวแน่นอน เพื่อนๆใช้สูตรนี้ดีกว่านะครับ พิมพ์เท่ากับครับ แล้วก็ mid ครับ mid ครับอ่ะกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกที่เซลล์ครับอ่ะ A2 คลิกที่เซลล์1คือคลิกที่เซลล์นะครับ จากนั้นนะครับก็ลูกน้ำครับอ่ะตรงกลางนะครับ มันเป็นตัวอักษรตัวที่ 4 5 6 นะครับ แต่เราต้องนับขีดด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ มันจึงเป็นตัวอักษรตัวที่ 5 นะครับอ่ะมันเป็นตัวอักษรตัวที่ 5 นะครับ แล้วเราจะเอากี่ตัวทีนี้นะครับอ่ะเอาลูกน้ำก่อนนะ จากนั้นนะครับเราจะเอา 3 ตัวนะครับ ก็พิมพ์ 3 เข้าไปครับอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็กด enter ครับอ่ะเพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวตรงกลางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงลงมาครับอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับ ถ้าเราจะเอาแค่ 2 ตัวตรงนี้อ่ะทำยังไงนะครับ ลองดูนะ เท่ากับ mid ครับคลิกอ่ะจากนั้นมาคลิกที่เซลล์ก่อนครับอ่ะเราจะเอาแค่เลข 5 6 นะครับ แล้วก็ 6 7 ก็คือเอาเลขตัวที่ 5 ตัวที่ 6 นะครับ ก็เรานับครับ 3 4 5 นะครับอ่ะมันเริ่มในตัวที่ 6 นะครับอ่ะเอาใหม่นะครับอ่ะลูกน้ำตัวที่ 6 เอา 2 ตัวนะครับ กด enter ครับอ่ะเพียงเท่านี้ก็ได้แล้วเห็นไหมเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบเล่นก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ